12 สิงหาพัสสายุวัฒน์ สิริสวัสดิ์มงคลดลพระทรงศรี พระบรมราชินีนาถพระพันปี ทั่วธานีพร้อมพักจงรักนิรันดร์ พระเมตตาดุจอมฤตรินหลั่งล่า ชาวประชาร่มเย็นเป็นสุขสันต์ทรงดับความทุกข์ยากลำบากพลัน พระราชทานอาชีพอนันต์สรรสินไทย ขอเชิญเทพเทวันทุกชั้นฟ้า ดานพระองค์เจริญชนมาตราบล่าขไส ขอทรงพระเกษมสำราญชื่นบานพระทัยเป็นศูนย์รวมดวงใจทวยราชเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สุรพลวิรุณรักษ์นายกราชบัณฑิตยสภาพร้อมด้วยราชบัณฑิตภาคีสมาชิกกรรมการวิชาการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภา